มาค่ะทุกคนค่ะ ครูดาวพาทุกคนตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง พะพยาปอกปอก แซ่บๆ นำกันเนาะค่ะเนาะ คุณลูกค้าเพิ่นสั่งส้มตำค่ะ ในครกก็มีกระเทียมพริกไทย เว้าไป กระเทียม พริก เกลือนิดหน่อยจ้ะทุกคนค่ะ เอามาใส่ เอาถั่วลงไป เอาใส่หมากถั่ว ผู้ใดบ่มีถั่วฝักยาว ใส่ถั่วแขกฝรั่ง แซ่บคือกันจ้ะทุกคนค่ะ กรอบ มาอันดับต่อไปก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือเปราะลงไปจ้ะทุกคนค่ะ มะเขือเทศ มะนาวลงไปนะ มะเขือเทศคุณเอาใส่ลงไปนำกันนี่ล่ะค่ะทุกคน ยั่วยั่ว ต่อไปคุณดาวสิใส่น้ำตาลเคี่ยวคุณดาวเนาะ คุณดาวเคี่ยวน้ำตาลไว้ เป็นน้ำตาลเคี่ยวใส่ตำบักหุ่ง แซ่บๆ จ้ะทุกคนค่ะ อ๋อ ผงชูรสลงไปจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายผงชูรส แต่ว่าก็อย่าใส่หลายคักหลายพี่น้องค่ะ น้ำปลา 1 ทัพพีเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้า โอเค ทัพพีครึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาซิมกันก่อน บ่พอเราจั่งเอาใส่อีกค่ะทุกคน ได้นะ มาซิมกันก่อน ยั่วๆ แล้วก็ซิมซะก่อนจ้ะทุกคน ขาดเหลือหยังจั่งเอาใส่ ก่อนที่เฮาสิเอาเส้นมะละกอใส่เนาะค่ะเนาะ ขอซิมแป๊บหนึ่งจ้า พอดีแล้ว มาทุกคน โอเค ยั่วๆ ได้ค่ะทุกคนค่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะทุกคนค่ะ หอมห่วยๆ โอ้ย น้ำลายไหล ตักเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วตักใส่ถาด ส้มตำจ้าทุกคนค่ะ ส้มตำเนาะ คุณเอาออกให้เบิ่ง มันจะแซ่บบ่พี่น้อง หอมห่วยๆ เลยจ้าทุกคนค่ะ หอมปูปลาร้า รสชาติ ฝรั่งกินได้ สิเผ็ดก็บ่เผ็ด จืดก็บ่จืดจ้ะพี่น้อง ฝรั่งกินได้เนาะค่ะเนาะ สุดยอดเลยค่ะทุกคน มาจ้า ส้มตำครัวคุณแอวจ้ะทุกคนค่ะ ส้มตำแซ่บๆ มาจ้า